อึบหวัดดีจ้ามื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้ามื้อนี้มากินว่าซั่นแม่ว่าซื้อมากินเอาติแม่เฮ็ด
สวัสดีจ้า เปิดคลิปกินเลยมื้อนี้
เป็นน้องเนยซื้อมาแต่ตลาดจ้าว่ามันสามหมอตอนเที่ยง
จ้า
เฮ็ดตอนแลงจ้าเฮ้ยนี่ก็แม่เมนูนี่
แอน น้ำยากะทิจ้า
น้ำยากะทิดิกระแซวกันละจ้าซื้อเยอะตลาด
จ้า อันเจ้าเฮ็ดขายจ้าสิเฮ็ดคือแม่เฮ็ดนี่โอ้มันกับบ่ได้ทุนแม่งว่าเฮ็ดขายบ่ได้ <laughs> แต่ว่ากะพอกินอยู่จ้า
หวัดดีจ้าเมื่อกี้มันกันจ้าวันที่นี่หลายอยู่ได้ซื้อมาสองเปาะผุนกับปุ่น
จ้า
ปอละ20 บาทแล้วเมียถึงแล้ว
แม่ ซื้อปอเดียวย่านอ้ายบ่ได้กินน้ำนะ
ยายบอกอิ่มกันดิโอ้อิ่มเป็นตัวนี่
<laughs> จ้า
หลายอยู่
อ๋อก็คือดี
เอาแผลของเราว่าสนิทก่อน
เอาหลายๆเอาเลยแม่
ยึบ แล้วไหนเราไปอุ่นน้ำมันเพิ่มเลยเนาะตะบักกับยาอะไรที่เก่า
จ้า
ตักเลยจ้ะ ขับพี่ไงเลย หาบเลย ผักเป็นกระนี้เป็นมักทั่วจ้ะทั่วฝักยาวกับผักเองก็แม่
แม่ขอดำเบิดเลยได้ของแม่
กาดป่ะ
จ้า
กินชิมน้ำยามันก่อนจ้ะ กินบรรยากาศเนี่ยก็เป็นยังจ้ะซื้อมากินเอา
ไม่เหยื่อเด้อ ผักก็จะบ่หลายปานใด
แซ่บแต่เรามีแม่น้ำน้ำของเจ้า
แต่ว่ามันก็บ่ได้ใส่หลายอย่างคักเนาะลูกเฮ็ดหลายอย่างมันก็บ่ได้อัน ไผสิเฮ็ดเนาะคือว่านั่นล่ะ
อืม
ก็พอให้กินนะจ้า เอาฟัง อันสิตูดไปไกลๆเลย
แซ่บเลยยังเขาไปงานบุญงานยังมีแบบรสชาตินี่
จ้า เอาผักมาใกล้ๆเฮาเลย น่ะ
เอาทั่วมาไหนไงแม่เห็นเบิด
เห็นบ่เนาะจ้า เหยื่อเลยลูกเฮิงเบิดเลย ฟังเรียกกินเลย
แซ่บเพราะเป็นน้ำยาก็เป็นน้ำยากะทิ
น้ำยากะทิจ้า กินกับเอาจ้ามันคือเอาบ่ซอยใส่
มันก็แซ่บแบบนึงจ้ะ
กินไผกินมันเลยจ้ามื้อนี้
จานค่ะจานมันเลย
จังถนัด ฉันน้องฟัง ฟังมาคักเด้อเมนูนี่
มันกินได้มียาบ่แม่นสูตรของของติ
จ้า กินซิมเบิ่งจานเป็นจั่งใด
รสชาติว่าผ่านอยู่มีแม่ กะราคาบ่ได้แพงปานใดเนาะ
พอกินจ้ะ
มีตัวจานกับปุ่นมาหลาย อย่ามาอิ่มได้มีแม่นี่
จ้ะ
มาจากกินกันจ้ะตัวยังไงเลย
มือเลยได้แม่
เท่านั้นมาจ้ะ
ฟังกินเป็นบ่ ฟังจังมาบีเอาเอง
ถ้ามีคลิปหยังอยากเบิ่งหรือว่าอยากให้เนยลองทำกะ คอมเมนต์มาได้เลยจ้าแม่กะสิลองเบิ่งก่อนจ้าว่าของมันมีเนาะสิเฮ็ดเนาะ
จ้า
จ้าแต่ว่าคอมเมนต์มาก่อนจ้าช่วงนี้ยังหาคลิปเฮ็ดยากอยู่
ปุ่นกินบ่เบื่อเนาะแม่
เอาฟังหักกันมาฟังฟังสั่นมาฟัง
ฟังอย่าเฮ็ดเล่นเด้อกินเบิดเด้อลูก
เดี๋ยวว่าฟังหมักแบบซอยเลยนี่น่ะหักเองเลย
บ่ซอยให้ซอยเอาเองเลย ยอดมากเลยฟัง
แซ่บคือเก่าจ้าเมนูนี้ อ้วนมันแหละแบบอ้วนแบบมากินหลายบ่มีแมงก็แซ่บทุกอย่างค่ะ
กินแล้วแทนข้าวแลงเลย
เออเป็นอะ
เอาอีกแล้วลูก
วางได้กินอ่างก็จากมือกินยั่วๆเลย จัดมากินเลยที่มี
ซาวน้ำปลาก็แซ่บอีกแบบนึงนะซาวน้ำปลา
ใช่ไหมแม่สูตรน้ำซาวน้ำปลาล่ะ
เอาเฮ็ดก็เฮ็ดละเดี๋ยวลูก
สามารถเบิ่งย้อนหลังได้จ้าผมได้มีแนวไว้ก่อนนะเด้
แต่ว่าแม่จะเฮ็ดอีกอยู่ ย่านลืม
อีก
จ้า
แซ่บจ้าแซ่บ
รสกันนี่ นั่นแหละ
บางคนสบายทักไปใส่แม่ว่ามากินน้ำมาสั่นแหละ
กินเกลี้ยงเลย
มื้อนี้คือทักไปกินไปก่อนจากในซักผ้าซักผ้าแล้วกว่าสินั่งพักข้างในก็สิมาเฮ็ดจับเลยกินก่อนเลย เฮ้ย
รถได้เสียง เสียงลิบเลยนะ
เสียงดีแล้วขนาดที่สองเลย อู้อย่างฟังเอาฟังยังหมักลายนึง
คัก
ว่าฟังไปมากกว่านั้น แม่ว่าอะไรข้างในอ่ะแล้วก็ดีวะ
ฟังได้ไหม เสียงลิบเลยของแม่
ครับ ธรรมดาอีหลีจ้าบัดนี้ เบิดถ้วยเลย ถ้วยจาน
เนาะ เบิดเลย
สุดยอด จ้า คลิปนี้ก็บ่
ต้องเฮ็ดเล่นเด้อ กินเบิด
นะแม่เนาะ
จ้า
คลิปกินเลยก็ อันมักคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งคือเก่าล่ะจ้า อันมักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์จ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เพราะว่าเป็นมักนะบ้าง มักถั่ว
ฟังมักหมักถั่ว
บ๊ายบายจ้า